ซอนว่าถ้าเราไปหาพี่ขวัญที่กรุงเทพอะ ไม่แน่นางอาจจะยอมกลับมาก็ได้นะ
พี่ชอบพี่อันโต้เหรอ
กลัวว่าทุ่มไปแล้วมันไม่เป็นอย่างหวังมั้ง
ถ้าพี่คิดอย่างเงี้ยนะ พี่ก็แพ้ตั้งแต่เกมยังไม่เริ่มแล้ว
เพลงนี้ผมเคยเล่นครั้งแรก ให้ผู้หญิงคนหนึ่งฟังครับ
ตามตื้อขวัญไม่เลยวะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของนายปะวะ
ไม่ใช่เรื่องของนายนั่นแหละ นายควรเอาเวลากลับไปดูแลร้าน ดูแล คนของนาย
อัลโต้ยังไม่กลับมาเหรอ
อยู่บนดาดฟ้านู่นน่ะ
ขอบคุณนะ
ให้เธอได้รู้ จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม
อัลโต้น้องอะ ซอน ซอนเข้าไปทำอะไรในนี้ลูกมานี่มา มาคนเก่ง
ซอนเขาไม่อยากไปโรงเรียน
เอาทำไมอ่ะ
วันนี้มีงานวันแม่ที่โรงเรียน
พี่อัลโต้ไม่ต้องมายุ่ง
ซอน แม่เขาไปเดินตามหาความฝันของเขาที่ต่างประเทศเขาไปร้องเพลงลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวเขากลับมาแล้วรู้ไหม แล้วรู้ไหมว่าแม่ของหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงที่พิเศษมากๆเลยที่กล้าทำอะไรแบบนี้ไง
โตขึ้นผมจะไปเมืองนอกเหมือนแม่เลย
จะไปไหนไม่ให้ไป
เอาลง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 
จะไปไหนไม่ให้ไป
ซอนลูก ถ้าซอนไม่อยากให้พี่เข้าไปไหนอ่ะเดี๋ยวซอนไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะแล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนพร้อมกันโอเค มา เก่งมาก
ก็แค่คิดไว้ ความหมายของชีวิตคือเส้นชัย มุ่งมั่นเดินไป ถึงแม้เดียวดายไม่เคยจะสน เชื่อในตัวเอง ใครขวางใครปรามไม่ฟังสักคน ไกลเพียงใด ต้องไปให้ถึง จนมาได้รู้ สิ่งสำคัญไม่ใช่เส้นชัย แต่คือเส้นทางและความสัมพันธ์บนเส้นทางนั้น เก็บประสบการณ์เรียนรู้ทดลองจะล้มก็ช่างมัน ในวันหนึ่ง คงได้รู้ อยู่บนที่สูงที่บนสุดแล้วยังไง มันไม่ใช่ความหมายไม่ต้องเป็นเหมือนใครจะตีกรอบไว้ทำไม ลองให้รู้ไปเลยผิดถูกจะได้รู้ได้พิสูจน์ว่าความจริง เราทำได้แค่ ไหน ก็ว่ากันไป เพราะชีวิตเรา มันต้องอิมพรไวส์กันหน่อย
เธอเมาหรือเปล่าเนี่ย
เราไม่ได้เมานะ เรามีสติครบถ้วนเลยด้วย จริงๆเราไม่เคยเมาเลยด้วย เราแค่ไม่กล้าบอกเธออะ ว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงกับเธอ
คือเรา
เธอยังไม่ต้องบอกอะไรเราตอนนี้ก็ได้นะ คือ เราแค่อยากให้เธอรับรู้ในสิ่งที่เราทำอะ ในฐานะที่เราชอบเธอ ไม่ได้เพิ่งชอบด้วย ชอบมานานแล้ว เธอรู้สึกยังไงกับเราอะ เธอค่อยบอกเราทีหลังก็ได้นะ
อัลโต้ เราว่าที่งาน Street Jazz อะเราลองเอาของมาขายดูไหม คนน่าจะเยอะอะเราว่าถ้าขายของคงได้กำไรนะ
ดีเหมือนกัน ขายของกินอย่างเงี้ยเหรอ
เรา ลองขายเสื้อดูไหม
ทำเสื้อด้วยเหรอ
ก็จะทำทั้งทีก็ต้องทำดีๆไปเลยไง
เออลองคุยกับพี่ปอดูก่อนแล้วกัน
คืบหน้าสักทีนะสองคนนั้นอะ
ใคร
ดูสิ
พี่ปุยพี่ออโต้นะ น่าใช่หรอมั้ง
บีถ้าบีไม่รู้ว่าบีไม่ต้องพูดก็ได้นะ
เหรอ
พี่ปุยอะเปิดเกมลุกแล้ว ชักน่าสนุกแล้วดิ
ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณอันโต้ครับ 25 ปีผ่านไปเร็วเหมือนกันนะครับ ผมจำได้ว่ามาที่นี่ครั้งสุดท้ายยังเรียนประถมอยู่เลย แล้วคุณออโต้จะย้ายไปเปิดที่อื่นหรือจะปิดไปเลยครับ
อะไรนะครับ
ก็ตึกนี้คุณพ่อของคุณทำสัญญาเช่าไว้แค่ 25 ปี อีก 3 เดือนก็จะครบกำหนดแล้วนะครับ
เราจะไม่ปิดร้านแล้วก็จะไม่ย้ายไปไหนค่ะ พี่คะ พวกเราจะเซ้งต่อ
แล้วถ้าเราอยากเซ้งต่อเนี่ยเราต้องทำไงบ้างครับ
พอดีว่ามีคนจะมาขอเซ้งต่อแล้วด้วยสิ ถ้าวางเงินมัดจำต่อสัญญาปีแรกไว้ก่อนที่อีกฝ่ายเขาจะจ่ายผมมา ผมก็จะบอกเขาไว้ให้ฮะ
แล้ว เท่าไหร่อะครับไอ้มัดจำเนี่ย
2 ล้านครับ
ลองเอาของพ่อไปขาย ก็น่าจะพอได้เงินมาบ้างแหละ เอาของทุกอย่างของพ่อกลับมาให้หมด ไม่งั้นไม่ต้องมาเรียกซอนว่าน้องอีก
ซอนโอเคเหรอ
ถึงมันจะมีคุณค่ากับจิตใจมากอะแต่ของหลายอย่างมันก็ไม่ได้ใช้แหละ ถ้าตอนนี้มันจะช่วยรักษาร้านไว้ได้ซอนก็โอเค ยังไงความรู้สึกมันก็อยู่ในความทรงจำ ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของหรอก โอ้ อันนั้นเพื่อนพ่อจากเยอรมันให้มา แต่ ขายไปก็ได้อะ
นะ นี่ไหม
อันนั้นมันเสียแล้วอะจะมีคนเอาอยู่เหรอ
นะ นี่น่าจะได้อยู่มั้ง มา
อืม อันนี้แหละ
เฮ้ย ตัวนี้นี่หายากมากเลยนะ
เหรอ
ไม่เป็นไร ขายไปก็ได้ก็น่าจะได้ หลายบาทอยู่อะ อันนี้ไม่ได้ขายได้นะ
ไม่ลองเอาไปแต่งต่อดูอะ เผื่อเพลงดังแล้วได้ตังค์นะ
ลองดูแล้วกัน
อันนี้ขายได้ไหม เฮ้ย กูว่าเมโลดี้เมื่อกี้ได้ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่เข้ากับเพลงว่ะถ้าเอามาแต่งเป็นอีกเพลงได้ไหม
งั้นเป็น C major 7 ก่อนใช่ไหม แล้วก็เป็น E minor 7 ขวัญ
พี่ขวัญ พี่จะกลับมาช่วยที่ร้านใช่ไหม
อืม เปล่าอ่ะพอดีที่บ้านให้พี่มันทำงานที่เชียงใหม่
เรามันต้องอิมพรไวส์กันหน่อย